ครับ สวัสดีสมาชิกวิลเลอร์พิเจน และ FC วิดีโอนี้จะให้เฮียป๊อกดูว่า นี่คือพ่อของเจ้า82เป็นนกเก็บทำพันธุ์ตัวนี้ไม่เคยแข่งนะครับ พ่อของนกตัวเนี้ย หมายถึงปู่ของเจ้า82เนี่ยคือนก36แวนลอยเข้ม นะครับเก็บทำพันธุ์ เบอร์21นะครับ ส่วนแม่ของตัวนี้แม่ เป็นย่าของเจ้า82นี่ก็คือ ที่8อะไร ที่8เชียงแสนนะครับ เป็นแจงกอนเดแลนะครับ สายนั้นเป็นสายแจงกอนเดแลนะครับ แจงกอนเดแลมาร์คลูเซนของเฮียวิบูลผสมหน่อยหนึ่ง นะครับ เป็นแม่ของเจ้าตัวนี้ ที่8เชียงแสน ตัวนี้หน้าเด่นนะครับ เจ้า82นี่มันจะมีหน้าเด่นมันก็คงจะได้ ทางนี้ไป นะครับ ได้ทางนี้เป็นสีกะ เป็นสีกะไม่รู้มีปีกขาวป่ะนะไม่แน่ใจ แต่หน้าเด่นนี่ได้ทางนี้ไป ขนนุ่มนกตัวนี้ขนนุ่มนะครับ ดูตาชัดๆถูกใจไหมเฮียป๊อก จะไปบินใต้ไหมบอกมานะ ถ้าไม่บินใต้เดี๋ยวผมจะเข้าแข่ง ที่กงเอง นกปี เดียวกับเจ้าแจ็ค2019นกตัวนี้เก็บทำพันธุ์อย่างเดียว พ่อมันแก่น่าจะตายไปแล้วบ้างพ่อมัน เจ้า21ปี10พ่อมัน โอเคนะครับ R1917261 เป็นพ่อของ เจ้า82ที่กำลังบินอยู่ PATTAYA ตอนนี้ ฟอร์มมาดีเหมือนกันโลกงเร็วดี มาตัวที่สองของชุดครั้งหนึ่งแล้วก็มาตอนนั้นก็มาตัวแรกของชุด ก็เบื้องต้นก็ น่าจะโอเค นกนานาชาติเนี่ยมันต้องเป็นนกที่ว่า แม่นยำในการลงนะครับ ลักกรงมาถึงต้องรีบลงนะครับ เก่งแต่ดื้อเก่งแต่โง่ ก็ไม่มีประโยชน์ นะครับ นี่คือ17261ปี2019แม่คือที่8เชียงแสนแม่เป็นแจนกรุงแล พ่อเป็น36ไวบลอย เยอะ นี่ครับ ขนนุ่มนกตัวนี้3 ขวบกำลังหน้าตี โอเคนะครับ ครับจุดเด่นของนกตัวนี้คือ ไอทรายเหลืองรอบนะครับ ไอทรายเหลืองรอบ นกไอทรายเหลืองรอบเนี่ยจะบินแม่นระยะนะครับ แล้วก็ขนนุ่ม ขนนุ่มนี่มาจาก36ครั้งขนนุ่ม ครับส่วนที่อยู่ในมือนี่คือ แม่ของเจ้า82ตัวที่บินอยู่ PATTAYA ตอนนี้นะครับ นกปี2015 16 17 18 9 20 11 12อายุ7ปีแล้ว ครับ อายุ7ปี ตัวเมียเป็นลูกถ้วยที่2ลำปาง แก่แล้วตัวนี้ แต่ยังสวย นี่ก็หน้าแด่นเหมือนกัน เจ้า82มันหน้าแด่นก็ไม่รู้จะเหมือนใครนะ เหมือนพ่อเหมือนแม่เพราะมันแด่นทั้งคู่ นะครับ ลูกถ้วยที่2ลำปาง ปีนี้จะเก็บลูกไว้อีกสักชุด นะครับเอาไว้สืบสาน สายเลือดที่2ลำปาง สมบูรณ์ ตัวนี้บินถึงแม่สายมาแล้ว ติดอยู่ในร้อยไม่รู้ทิศที่เท่าไหร่ จำไม่ได้ ตัวนี้คือที่8เชียงแสน เป็นย่าของเจ้า82ตัวนี้แจงกันเดแลเยอะ แม่เป็นลูกแจงกันเดแล ปี 2012 แก่แล้วก็ไม่อยากจะเข้าคู่แล้วนะ นกมันแก่แล้วไม่อยากทรมาน ก็ได้ลูกก็เยอะแล้วหลายตัวแล้ว นะครับนี่คือแจงกันเดแล ของแท้จากกรง CP พระโขนง ของแท้ ของจริง สุดท้ายที่ไข่มาใบเดียวได้ลูกก็เก็บไปแล้ว นะครับ ก็ให้ดูอีกตัวแล้วครับตัวสุดท้าย จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากพระเอกของเรา กัปตันแจ็ค นะครับ สมบูรณ์มากเนื้อแน่นปึก ปีนี้ก็จะเข้าลูก เอาลูกแข่งบ้างเก็บบ้างนะครับ ก็จะตีสัก 2-3 คอกนะครับ ใส่ตีนเปล่าใส่ห่วง เทพบุตรสุดหล่อกัปตันแจ็ค นกปี 2019 นกเนี่ยจริงๆเราต้องเพาะเก็บไปบ้างนะครับ แม้ว่านกจะอายุ2 ปี 3 ปีมันไม่แน่หรอกมันไม่มีอะไรแน่นอนบางทีเนี่ย นกเนี่ยอยู่ๆก็ป่วยมันก็ตายนะครับ เราอย่าไปคาดหวังว่าโอ้ยนกยังหนุ่มยังสาวอย่านะครับ อย่าประมาทเคยเจอมาเยอะแล้วนะครับไม่ทันได้ลูกเลย แข่งนกถ้วยนกอะไรแข่งกลับมา เก็บ จะให้สมบูรณ์รอตี ตายซะก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเจ้าแจ็คคงจะไม่มีปัญหา ปีนี้จะมีลูกออกมาบิน ที่บ้านแล้วก็บินแข่งหลายตัวหน่อยนะครับ แจ็คสุดหล่อ17615กับตันแจ็ค เนื้อแน่นปึก นี่ก็น้องสาวแท้ๆของกัปตันแจ็ค เก็บไว้ตัวหนึ่ง ยังไม่ได้โชว์12504ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นน้องสาวแท้ๆนะ น้องสาวแท้ๆ ก็ ลูกสาวกัปตันแจ็คก็ให้หมอลานไปตัวนึงนะครับ เบอร์09 12509ตัวนี้แข่ง PATTAYA กิน เที่ยงกินอะไรมาบ้างนิดหน่อย นะครับตัวนั้น ให้หมอลานไปแล้ว แต่นี่เลือดจะสูงขึ้นอีกหน่อย เป็นน้องเลย นะครับ นกตัวนี้กล้ามเนื้อดีเหมือนพี่ชายมัน กล้ามเนื้อปึก นะครับ น้องสาวกัปตันแจ็ค หน้าเหมือนกันไหม สมาชิกลองเปรียบเทียบดู หน้าตาเหมือนพี่ชายไหม พ่อเดียวกันแน่นอนแต่แม่นี่ไม่แน่ใจอาจจะ แม่เดียวกันหรือคนละแม่เนี่ยแต่พ่อตัวเดียวกันพ่อคือเจ้า44โอเคนะครับ